โอ้โหนอนสบายโอ้โหนอนพิงกัน โอ้โหนอนสบายโอ้โหโอ้โหนอนพิงพ่อ มันร้อนนะเธอ โอ้เธอดูน้ำลายไหลแล้วน้ำลายไหลแล้ว หน้าผึ่งเลยเห็นอาหาร <laughs> ขอบคุณค่ะ เมนูไข่สำหรับเด็กคือกินง่ายที่สุดขนาดเราโตแล้วเราก็ยังชอบอยู่ ชอบทุกไข่เลย ไข่ตุ๋นไข่ต้มไข่ทอดไข่เจียวไข่อะไรไข่พะโล้ไข่ลูกเขยไข่ดาวไข่อะไรอีก
ไข่ดาว
ไข่
ไข่ตุ๋น
ใต้น้ำเอ้ยไข่อะไรนะที่เขาเอาไปต้มต้มอ่ะที่เธอชอบกินอ่ะต้มไข่น้ำปะไข่น้ำปะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไข่
ฮะ
ไข่น้ำ
แล้วก็มีเมนูอะไรอีกที่เป็นไข่
นี่นี่บัวเขาป้อน
เยอะแยะนะไข่
ไม่เดี๋ยวเขาป้อนลูกเดี๋ยวหก
มัมมัม มัมมัม ไหนขอดูไข่แตงโมหน่อย ระวังไหนล้างระวังระวัง อ้ำเป่าปะ อุ้ยน้องโมระวัง อู้ร้อนๆเลยพ่อ
เอาอย่าง
ไม่ต้องช้อนกลาง <laughs> ช้อนนี้เลย
โมวางลูก แตงโม
ตำแม่จ๋ามาแล้วกินผักได้แต่กินส้มตำไม่ได้นะคะส้มตำมันเผ็ดนะคะลูกกินไม่ได้นะคะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
กินผักได้ ขาดไม่ได้คือส้มตำ
กินแก้วมังกรหนูกินเม็ดมันไหม
มองกินอะไรคะ
กินแก้วมังกรไม่ใส่เม็ดไหม
พ่อแกะเม็ดให้ลูกด้วย <laughs> หยอกหยอก
น่าจะไม่ได้กินฟรี
หยอกหยอก เต็มปากเลย
ทำคิดถึง มันมีหนังละครร้านหนังเลยที่ทำแบบโอ้ข้าวหลังแก้วมังกรไม่เอาเม็ด กินทุกอย่างจริงๆนะ มีอะไรบ้างที่ไม่กิน
อันขอดูหน่อย อืม
เอาไหน พ่อป้อน
มันมีเม็ดนะลูกได้เอาเม็ดออกไหม
เอาออกนี่ อ่ะนั่งนั่งนี้ ไออุ่นเหรอ นี่ใช่ไหม
แม่สั่งข้าวผัด จานใหญ่มาให้มันก็เลยกลายเป็น2กล่องเยอะมากถ้ากินไม่หมดก็เอาใส่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เว็บกินนะลูกนะ พี่ต่อไปเอาช้อนอยู่รอแป๊บนึง ขนั่ง เป็นไงอร่อยไหมลูก
ก็ได้อยู่ค่ะ
ร้านนี้อร่อย กินเยอะๆนะลูก
ค่ะ
เดี๋ยวรอพี่ต่อเอาช้อนแป๊บนึง